เอาลำเลืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นมาแท่งปี หลับใส่พินใส่แค้นสลับเตยหมอบความสุขให้พี่น้องจนตลอดสอดแก่ ขอบคุณคณะกรรมการประจำงานคณะผู้นำนะครับขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกท่านทุกนายขอบคุณทุกความหักทุกแง่ใจพี่น้องเฮ้าพี่น้องร้อยเอ็ดพี่น้องบ้านหนองยูง เอาพี่น้องยับเข้ามาฟังลำเลืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นหมอลำใจเกินร้อยอนุรักษ์สืบสานไว้ให้คงอยู่คู่กับคนอีสานตราบนานเท่านาน พี่น้องเอ๋ยบัดนี้เสียงไล่แค่ดังห่าวดนตรีเก่าเฮ้าอีสาน สืบตำนานโบราณมาบ่เก่าสูญเสียดาย หมอลำใจเกินร้อยยังมองเห็นคุณค่าบ่ได้ล่าละล่างว่างทิมแน่เรื่องล่ำ ปีที่8ขอก้าวย่ำน้ำเรื่องใหม่ว่าเสนอ ค่ำคืนมือนี้หมอลำใจเกินร้อยน้อมเสนอนิทานในทองเรื่องสายแน่นลิศยา ในบาทต้นกาวมาที่เมืองปัจฉิมนคร พญาอารยันนำกองเมืองบาง บ่สำราญพระไทยดอกพี่น้องเล่าเคยแผ่สงครามให้เมืองสาลีบุตรแต่ข้างก่อน แผลในใจมีแหงห่อนอยากน้ำแก่แค้นอยากน้ำกวนเขาอยู่บ่เศร้า พญาอารยันแห่งเมืองปัจฉิมนคร มอบหน้าที่ให้หัวหน้าผู้นำทีมงานพระเอกบอยศิริชัยรับบทบาททำการแสดง พร้อมกับผู้หลักผู้เป็นน้องมอบหน้าที่ให้น้องตายสุวรรณันท์ สุกัญญาน้องสาวหล่าน้องอุยอาโลนีแม่นมขีดผู้เลี้ยงมาพาใหญ่มอบหน้าที่ให้คุณเพ่นนภาฟองพันธ์